ที่ผ่านมาครับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นมีแต่ข่าวฝั่งนักเตะขาเข้านะครับย้อนไปตั้งแต่ในรายของอิบราฮิมาโกนาเต้ตั้งแต่ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วถึงแม้ว่าจะมีฝั่งขาออกอย่างจอร์จินิโญไวนาดุมที่ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่นั่นครับเป็นกลุ่มของนักเตะที่หมดสัญญากับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่ทว่าพอพูดถึงการปล่อยนักเตะออกไปจากทีมในรูปแบบที่ขายขาดให้กับทีมอื่นเพื่อที่จะนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปเซ็นนักเตะในตำแหน่งที่ต้องการเข้ามาสู่ทีมแล้วที่ผ่านมาครับก็มีกลุ่มในรายชื่อนักเตะที่หลุดออกมาบ้างแล้วครับว่านักเตะที่อาจจะถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้นั้นจะมีใครกันบ้างและหากต้องอ้างอิงจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่างโกครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่ามีถึงแปดรายด้วยกันครับที่ทางสื่ออย่างโกนั้นได้ยกขึ้นมาซึ่งแปดรายชื่อดังกล่าวนั้นจะมีใครและเพราะเหตุผลใดที่พวกเขานั้นจึงอาจจะถูกปล่อยออกไปจากทีมให้เพื่อนๆตาม LiverpoolToday ไปร่วมหาคำตอบกันได้เลยครับ โดยอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับว่าจากการรายงานของโกนั้นมีถึงแปดคนครับที่ลิเวอร์พูลนั้นอาจจะปล่อยออกไปในซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะนำเงินส่วนนั้นกลับมาซื้อนักเตะนั่นเองแหละครับโดยจากแปดรายชื่อที่ถูกแบโผล่ออกมานั้นครับก็มีรายชื่อของชาคุมิมินามิโนะดาวเตะเลือดซามูไรที่ได้รับการติดต่อจากเซาท์แฮมป์ตันรวมถึงในรายของเซอร์ดานชากิรีนาธานเนลฟิลิปส์เนโกวิลเลียมส์แฮร์รี่วิลสันลอริสคาริอุสมาโกกูยิตและก็ดีบ็อกโอริกี้ครับซึ่งในวันนี้ครับ LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆนั้นไปดูกันว่าเหตุผลอะไรที่นักเตะเหล่านี้ถึงจะถูกโละออกจากทีมโดยเราจะไปเริ่มกันที่ในรายแรกอย่างทาคุมิมินามิโนะกันก่อน ต้องยอมรับตามตรงว่าหลังจากที่มินามิโนะย้ายมาจากเรดบูลซาบวกโอกาสที่แข้งเลือดซามูไรรายนี้ได้รับโอกาสลงสนามนั้นดูจะน้อยมากๆครับอาจจะเป็นเพราะเขานั้นต้องใช้เวลาปรับตัวกับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแถมต้องใช้เวลาปรับจูนกับนักเตะที่มีความเร็วอย่างซาดิโอมาเน่และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ทว่าพอย้ายมาฟอร์มในช่วงแรกครับมันไม่ได้ปังอย่างที่คิดเอาไว้และพอมาบวกกับการที่ทางหงแดงครับเซ็นสัญญาคว้าตัวดิโอโกโจต้ามาจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สโอกาสของมินามิโนะก็ดูจะน้อยลงไปด้วยแหละครับลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจปล่อยตัวเขามาในสัญญายืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วการย้ายลงใต้มาอยู่กับทีมนักบุญนี่เองครับดูเหมือนว่าฟอร์มของทาคุมิมินามิโนะจะกลับมาอีกครั้งพอเขาเล่นได้อย่างเข้าระบบกับแผนของราฟฮัสเซนฮิวเทลจนทางนักบุญครับต้องการที่จะเซ็นสัญญานักเตะคนนี้เข้ามาร่วมทีมแบบถาวรนั่นเองครับส่วนในกลุ่มต่อมาครับก็คือในรายของเซอร์ดานชาเกรีเนโกวิลเลียมส์และก็ดีบ็อกโอริกี้ สามรายชื่อทั้งหมดที่กล่าวไปเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าพวกนี้คือ backup ที่ลิเวอร์พูลนั้นแทบจะไม่ได้ใช้เลยในฤดูกาลที่ผ่านมาอาทิเช่นในรายของเซอร์ดานชากิรีครับเขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็ซาดิโอมาเน่ได้ทั้งๆที่พูดกันตามตรงว่าฝีเท้าระดับชากิรีสามารถไปเล่นให้กับทีมอื่นได้แบบสบายๆส่วนเนโกวิลเลียมส์ครับเขาต้องรอคอยโอกาสจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งพออาร์โนฟิตสมบูรณ์และก็ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บโอกาสของเนโก้ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยแหละครับส่วนดีว่าโอริกี้อย่างที่ทุกคนนั้นเห็นกันดีครับว่าในซีซั่นที่ผ่านมา ฟอร์มของเขานั้นดูจะลอยออกทะเลไปไกลเลยครับโอริกี้ไม่สามารถลงไปเปลี่ยนเกมและผลิตสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลได้เลย อีกทั้งการได้ดิโอโกโจต้าเข้ามาเสริมทีม และสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้มากกว่าดิโอโอริกี้ แล้วการที่ดิวอกโอริกี้นั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสในช่วงหลังๆจากเยเกนคล็อปมันก็แทบจะเป็นการการันตีแล้วว่านักเตะนั้นอาจจะถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ส่วนในกลุ่มต่อมาครับคือนักเตะกลุ่มที่ถูกปล่อยยืมตัว ไม่ว่าจะเป็นในรายของแฮร์รี่วิลสัน รอริสคาริอุส และมาโกกรูยิตแฮร์รี่วิลสันครับลูกหม้อที่อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน ต้องพูดตามตรงเลยครับว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากที่นักเตะคนนี้ไม่ได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลแต่ก็เข้าใจได้ครับว่ามันคือวิถีของฟุตบอล ว่าพอเมื่อเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับต้นสังกัดที่แท้จริง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการจากลาครับและนี่น่าจะเป็นซัมเมอร์สุดท้ายของตัวเขากับสโมสรลิเวอร์พูลต่อมาในรายของโรริสคาริอุสนายด่านหน้ารอชาวเยอรมันครับคนนี้แทบจะละไว้ในฐานที่เข้าใจเลยครับโอกาสที่คาริอุสจะได้ลงสนามกับลิเวอร์พูลนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลย เพราะในตอนนี้ครับมีทั้งอลิสันเบรเกอร์ แอดเรียน และก็เควินเคเลเฮอร์นายด่านดาวรุ่งที่ยังขวางเส้นทางของคาริอุสอยู่ แถมอีกไม่นานตัวนักเตะก็ใกล้จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลอีกด้วยแหละครับ ส่วนในรายของมาโกกูยิตคนนี้มีข่าวพัวพันกับสโมสรอย่าง เอฟ ซี ปอร์โต เนื่องจากมีการรายงานครับว่าเจ้าตัวนั้นต้องการจะย้ายไปเล่นกับทาง เอฟ ซี ปอร์โตต่อ ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงครับที่ดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าส่วนในรายสุดท้ายครับต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของแฟนลิเวอร์พูลและก็เป็นพระเอกของพวกเราในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมานั่นก็คือในรายของนาธานเอลฟิลิปส์ที่ผ่านมาต้องยอมรับตามตรงครับว่าฝีเท้าของนัทฟิลิปนั้นพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ทว่าอย่างที่ทุกคนนั้นทราบกันดีว่าในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟไม่ว่าจะเป็นทั้งในรายของเวอร์จิลฟานไดเจอร์มาติฟและโจโกเมสพวกเขาทั้งหมดหายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วทั้งนั้นซึ่งพอมาบวกกับนักเตะรายใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ครับมันก็ยิ่งทำให้โอกาสของนาธานเอลฟิลิปนั้นดูจะน้อยลงทันที เขาอาจจะตกเป็นตัวเลือกลำดับที่ ห้า ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของลิเวอร์พูลแถมสัญญาของแนทฟิลิปเนี่ยก็เหลืออีกไม่มากแล้วครับ ซึ่งจากข่าวที่ออกมามันดูจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ทางแนทฟิลิปจะเป็นอีกคนที่ถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้นั่นเองแหละครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆเดอะค็อปล่ะครับคิดเห็นยังไงกับนักเตะกลุ่มนี้กันบ้าง อยากให้ใครย้ายออกหรืออยากให้เก็บใครไว้ สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับ LiverpoolToday ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ